วันนี้ไปสยามต้องแต่งตัวให้มันสวยๆหน่อยอีสัตว์มันจะยืดทำไมวะอีเหี้ยหมดละ มือว้าย
ฮะ วังเนี้ย
วันนี้นะคะจะลงหน้าหน้าทองกับอาจารย์ยอดธง อียอด
ทำอะไรจะไปไหน
ทำอะไรจะไปไหนแล้วอ๋อเป็นงานเสริมสวยแถวนู้น
จะไปไหนอีกเนี่ย
จะไปไหนอีกเนี่ยอ๋อเป็นงานฤดูหนาว อ้ายทางคันอะ อีสัตว์เฮ้ย อี โอ้ยแต่สวยว่ะอ๋อตบ
ตบปุ๊บ
สวยมากเลยอ่ะ
สวยขนาดเนี้ย
สวยขนาดเนี้ยเคยมีผัวหรือยังจ๊ะ
แล้วมียัง
เริ่มยังไม่มีค่ะสิบคนละ
เออรับเลยกูเนี่ย
โอ้เผลอรับไปเลย เฮ้ย
มันจะสวยไม่ได้
สวยไม่ได้เพราะเราต้องใช้ไม้กระทาเสก โอ้ยเสร็จละ
สวยแล้วเนาะ
สวยไหมล่ะสวยเนี่ยเห็นไหมล่ะในกระจกอะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เออ เออ
มันไม่ได้ละ
ว้าว มึงมาดิ
โอ้ยหมูมาดิกูต่อยมา
มันไปตอนไหนวะ
ผมมันเป็นต้นหนักกว่าแท้
มึงมา
หมูมาสิหมูมาสิหมูมาสิ